สวัสดีค่ะ วิกผมรุ่นใหม่นะคะ เป็นรุ่นผมตรงซอยสไลด์ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ซอยสไลด์ไล่ระดับด้านหน้านะคะ นี่ ด้านหน้าม้านะคะ หน้าม้าเป็นหน้าม้ายาว มีหนังหัวเทียมนะคะ หนังหัวแสกกลาง หน้าม้าสามารถปัดซ้ายขวาได้นะคะ หน้าม้าค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ ปัดซ้ายขวาได้สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบหน้าม้าจ๋านะคะ หน้าม้ารุ่นนี้ก็คือทำมาเป็นหน้าม้ายาวปัดซ้ายขวาได้นะคะ ใส่แล้วก็ดูธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ สีก็จะโทนประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ สีชัดๆ น้ำตาลทองนะคะ รุ่นนี้จะมีน้ำตาลทองนะคะ สีโค้กนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลธรรมชาติค่ะ มี 3 สีนะคะ ตอนนี้ลดราคาเหลือ 399 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีไปเลยค่ะ แถมเน็ตเก็บผมนะคะ แถมเน็ตเก็บผม ระบบโอน 399 นะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม 20 บาทค่ะ นี่นะคะ สนใจนะคะสั่งซื้อได้ที่โทร 090-586-6661 090-586-6661 หรือแอดไลน์มาที่ ID 0905866661 ได้เลยนะคะ ID ไลน์คือเบอร์โทรได้เลยนะคะ นี่ชื่อรุ่นนะคะ รุ่น 263 ค่ะ ชื่อรุ่น 263 มีสีน้ำตาลทองนะคะ คือสีนี้นะคะ แล้วก็สีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ แล้วก็สีน้ำตาลแดงโค้กนะคะ สนใจสั่งซื้อได้เลยจ้า 399 บาทส่งฟรีแถมเน็ตค่ะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม 20 นะคะ ระบบโอนเงิน 399 นะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม 20 บาทค่ะ เส้นไหมเป็นไหมด้านนะคะ ไหมไม่เงานะคะ นี่ ให้ดูชัดๆนะคะ ปึ๊บ เส้นไหมเหมือนผมจริงนะคะ ทนความร้อนห้ามเกิน 180 องศานะคะ สามารถรีดได้นะคะ เป็นไหมเกาหลีคล้ายผมจริงเลยนะคะ ไม่ใช่ไหมเงาวิ้งนะคะ เป็นไหมคล้ายผมจริงมากๆนะคะ สั่งซื้อได้เลยจ้า